รวมครบจบในคลิปเดียว รู้ก่อนเที่ยว USJ ซื้อบัตรยังไง มีแบบไหนบ้าง แนะนำเครื่องเล่นยอดฮิตทุกโซน การใช้งานแอปพลิเคชันและวิธีกดจองเข้าโซนมาริโอ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Imm Anawin นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Universal Japan ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยวข้างใน Universal Japan กันนะคะ แม่ก็อยากจะแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันของ Universal กันมาไว้ก่อนเลยนะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของบางคนก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว แต่ของบางคนก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้โดยวิธีการดังนี้ค่ะ ไปที่การตั้งค่าและเลือกเมนูทั่วไปค่ะ เลื่อนลงมาที่ภาษาและภูมิภาคนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องแม่เนี่ยมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันในเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ แต่ถ้าเครื่องใครเลือกแต่ภาษาไทยไว้อย่างเดียว ในแอปพลิเคชันของ Universal Japan ก็จะขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นให้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดเพิ่มภาษาที่สองเข้าไปนะคะ เลือกภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง แค่นี้เราก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันในเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้แล้วค่ะ แอปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้แอปนี้ทำอะไรได้บ้าง ในหน้าแรกนะคะ ด้านบนก็จะมีเวลาทำการของ park บอกอยู่นะคะ ซึ่งในแต่ละวันเขาจะเปิดปิดไม่ตรงกันนะคะ เราสามารถเช็คล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ของ Universal Japan เลยค่ะ แต่แนะนำให้มาก่อนเวลาได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะอย่างวันที่แม่ไปเช็คมาว่าเปิด เก้าโมง มาถึง แปดโมงครึ่งคือคนเยอะมาก และที่หน้าประตูก็เปิดให้เข้าไปเล่นได้แล้วค่ะ และหลังจากที่เราสแกนตั๋วเข้ามาได้แล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรแบบ Express มา ให้รีบกดจองเวลาเข้าโซนมาริโอในแอปไว้ก่อนได้เลยค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าจะต้องสแกนตั๋วเข้า park มาก่อนถึงจะกดจองได้ค่ะ โดยเข้าไปที่ Area Time Entry Ticket แล้วไปที่ Get an e-ticket นะคะ แล้วก็สแกนบัตรเข้าสวนสนุกของเราเพื่อจองคิวเข้าโซนมาริโอได้เลยค่ะ ที่เราต้องกดจองเนื่องจากเป็นโซนเปิดใหม่ที่ฮิตมากๆตอนนี้นะคะ จึงต้องจำกัดจำนวนคนเข้าเพื่อไม่ให้ภายในโซนนั้นแน่นจนเกินไปค่ะ ถ้าเราไม่ได้จองช่วงเวลาไว้ก็จะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เลย ขอบอกว่าโซนนี้เขาตกแต่งได้น่ารักสีสันสดใสมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากที่จะต้องลุ้น แล้วก็พลาดที่จะเข้าไปเที่ยวชมในโซนมาริโอนะคะ แม่แนะนำให้ซื้อบัตร Express Pass นะคะ มาก่อนเลยค่ะ บัตร Express Pass คืออะไร บัตร Express Pass จะเป็นบัตรที่เราซื้อเพิ่มจากบัตรเข้าสวนสนุกปกตินะคะ ซึ่งบัตรเข้าสวนสนุกปกติก็จะมีด้วยกันสามแบบก็คือ แบบที่เข้าได้หนึ่งวัน แบบที่เข้าได้หนึ่งวันครึ่ง และแบบที่เข้าได้สองวันนะคะ ซึ่งราคาบัตรในแต่ละวันจะมีราคาไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดตรงกับวันหยุดหรือเทศกาลบัตรก็จะมีราคาแพงขึ้นค่ะ แม่ซื้อที่แอปนี้นะคะ บัตรเป็นแบบ e-ticket นะคะ เราสามารถเซฟรูปเก็บไว้ในมือถือ สแกนตรงทางเข้าได้เลย หรือว่าจะปริ้นไว้ให้เจ้าหน้าที่สแกนก็ได้ค่ะ ส่วนบัตร Express pass เนี่ยจะเป็นบัตรอีกใบหนึ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่ม เพื่อที่จะได้เข้าเครื่องเล่นในช่องทางพิเศษ โดยไม่ต้องรอคิวนานค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็คือ Express pass เจ็ด ที่สามารถเล่นเครื่องเล่นช่องทางพิเศษได้ เจ็ด เครื่อง และ Express pass สี่ ที่จะสามารถเล่นเครื่องเล่นในช่องทางพิเศษได้ สี่ เครื่องค่ะ แม่เลือกซื้อบัตรแบบ Express pass สี่ ไปนะคะ บัตร Express จะไม่มีราคาเด็กนะคะ ต้องจ่ายเต็มเท่ากับผู้ใหญ่ ตอนกดบัตรเขาจะมีระบุด้วยนะคะว่าเราจะใช้กับเครื่องเล่นอันไหนบ้าง ซึ่งบางเครื่องจะมีจำกัดความสูงด้วย ถ้าเล่นกับผู้ปกครองต้องสูงเกินแถบสีแดง แต่ถ้าเล่นคนเดียวต้องสูงเกินแถบสีเขียวค่ะ และเครื่องที่เราเลือกแต่ละเซตก็จะราคาไม่เท่ากันด้วยนะคะ ต้องดูรายชื่อเครื่องเล่นดีๆ ว่าตรงกับที่เราอยากเล่นไหม โดยบัตร Express ทุกใบจะมีระบุเวลาสำหรับเข้าโซนมาริโอและโซน Harry Potter มาให้แล้ว เราก็เลยจะได้เข้าไปในโซนนั้นแน่ๆ โดยไม่ต้องกดจองคิวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบัตร Express pass สี่ ของแม่นะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code สี่ อันอยู่ตรงมุม เอาไว้สแกนเข้า สี่ เครื่องเล่นที่เราเลือกไว้ และในบัตรก็จะระบุเวลาสำหรับโซนเครื่องเล่นมาริโอและ Harry Potter ไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในแอปพลิเคชันนี้ที่ดีมากๆเลยก็คือ Wait Time Show Schedule ค่ะ ซึ่งจะบอกให้เรารู้นะคะว่าในแต่ละเครื่องเล่นตอนนี้ต้องใช้เวลารอคิวนานเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมีแผนที่ใน park ทั้งหมดให้เราได้ดูด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรากำลังเดินอยู่ใน park นะคะ ก็จะมีตำแหน่งของเราแสดงขึ้นบนแผนที่แบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ ว่าเรากำลังเดินอยู่ตรงจุดไหนนะ แถบ Attraction ด้านบนก็จะแสดงตำแหน่งเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ส่วนแถบโชว์จะสามารถดูเวลาแล้วก็สถานที่ของโชว์แต่ละอันได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีพิกัดของร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกให้ดูด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาดูแผนที่และแนะนำเครื่องเล่นคร่าวๆให้นะคะ จากทางเข้าถ้าเราเดินตรงเข้าไปทางด้านซ้ายสุดของ park เราก็จะเจอกับเครื่องเล่น Space Fantasy The Ride ค่ะ ถัดเข้าไปจะเป็นโซน Spider-Man นะคะ เครื่องเล่นนี้จะมีแว่นตา ทรี ดี ให้เราใส่ดูหนัง Spider-Man ด้วยค่ะ สนุกสมจริงมากๆเลย เห็น Spider-Man ลอยออกมาเลยนะ แล้วเครื่องนี้ก็จะขยับตามฉากในหนังด้วยนะคะ ส่วนด้านในสุดก็จะเป็นโซน minions ค่ะ เครื่องเล่นนี้จะอยู่ข้างในบ้านของมิสเตอร์กูนะคะ จะพาเราตะลุยเข้าไปดูภายในว่ามีอะไรบ้างค่ะ และถ้าเริ่มจากทางเข้าไปทางด้านขวาของ park นะคะ เราก็จะเจอกับเครื่องเล่น Hollywood Dream The Ride ค่ะ แล้วก็ The Ride Backdrop นะคะ ที่จะเป็นรถไฟเหาะแล้วก็มีแบบวิ่งถอยหลังด้วยนะคะ ถัดเข้าไปก็จะเป็นทางเข้าโซน Wonderland ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมาถึงโซน Harry Potter ค่ะ โซนนี้มีเครื่องเล่นอยู่ทั้งหมด สอง อย่างนะคะ ก็คือ Flight of the Hippogriff แล้วก็ Harry Potter and the Forbidden Journey ค่ะ ซึ่งอยู่ภายในปราสาทฮอกวอตส์นะคะ เครื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ส่วนสระน้ำตรงนี้คือเครื่องเล่นจอค่ะ เป็นการนั่งเรือเข้าไปเจอกับเจ้าฉลามยักษ์แบบในหนังนะคะ ถัดเข้าไปก็จะเป็นโซน Jurassic Park ค่ะ มีเครื่องเล่นสองอย่างก็คือ Jurassic Park The Ride เป็นการล่องเรือเข้าไปดูพวกไดโนเสาร์นะคะ ถ้าใครจะเล่นเครื่องนี้แนะนำให้ติดเสื้อกันฝนไปด้วยนะ เพราะว่าเปียกแน่นอน และอีกเครื่องก็คือ The Flying Dinosaur ค่ะ อันนี้แม่อยากเล่นมากๆเลยนะ เหมือนเราโดนเจ้าไดโนเสาร์เทอราโดดอนนะคะ จับบินขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นโซน Water World ค่ะ เป็นโชว์ฉากต่อสู้เหมือนในหนังแอคชั่นนะคะ แสดงตามรอบเวลาค่ะ และโซนสุดท้ายนะคะ เป็นโซนเปิดใหม่ล่าสุดของที่ Universal Japan เลย นั่นก็คือโซน Supernintendo World หรือโซน Mario นั่นเองค่ะ เพิ่งเปิดมาใหม่ก็เลยฮิตมากๆเลยนะคะ มีเครื่องเล่นทั้งหมด สอง อย่างก็คือ Yoshi Adventure นั่งรถชมวิวน่ารักน่ารักกับอีกอันนึงก็คือ Mario Kart เครื่องเล่นนี้จะอยู่ในปราสาทของ King Koopa นะคะ เป็นเหมือนเราได้ขับรถแข่งในเกม Mario แล้วก็สามารถใช้ power up band หรือว่านาฬิกาข้อมือนะคะ เก็บสะสมแต้มได้ด้วย และอย่างสุดท้ายที่แม่อยากจะแนะนำในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็คือเมนู Supernintendo World ค่ะ ซึ่งมีไว้ใช้สำหรับเล่นในโซน Mario นั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้าไปในโซน Mario นะคะ ก็จะมีขาย power up band ที่เป็นเหมือนนาฬิกาข้อมือแบบนี้ มีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้พี่อิ่มเลือกลายน้องเห็ดมานะคะ นาฬิกาเนี้ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับเล่นเกมเก็บคะแนนตามจุดต่างๆในโซนนี้นะคะ แล้วก็ยังเก็บกลับบ้านไปเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วย โดยที่ด้านหลังของนาฬิกานะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code อยู่ เราก็ใช้แอปเนี้ยสแกนเพื่อเชื่อมต่อข้อมูล แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครของเราค่ะ แล้วเมื่อเราเล่นเกมเก็บแต้มนะคะ คะแนนก็จะเข้ามาอยู่ในแอปนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูคะแนนรวมของทั้งทีมเรา ซึ่งก็คือคนที่เลือกใส่นาฬิกาลายเดียวกันได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแผนที่ในโซนนี้ให้ดู ไว้เดินตามไปเก็บแต้มทำคะแนนกันได้อีกด้วยค่ะ และตอนที่เราเล่น Mario Kart นะคะ ก็จะมีไอเทมที่เราเก็บได้ในเกม ขึ้นโชว์ให้ได้ดูในนี้ด้วยค่ะ สำหรับการใช้งานแอปก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วแม่ก็มีภาพบรรยากาศที่พี่อิ่มไปเที่ยวมาฝากกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ